รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากเลยในเดือนนี้นะเพราะว่ามีวันสำคัญก็คือวันตรุษจีนเรียกว่าเป็นปีใหม่ของชาวจีนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีวันวาเลนไทน์อีกนะครับแล้วในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็มีความพิเศษขึ้นไปอีกนะเพราะว่ากุมภาปีสองห้าหกเจ็ดนี้เนี่ยเดือนกุมภาจะมียี่สิบเก้าวันนะยี่สิบเก้าวันในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่เรียกว่ามีอาทิกสุรทินวิธีการดูง่ายๆ ปีไหนนะหารลงตัวเอาคอสอนะเอาคอสอมาหารนะคริสตศักราชนะสมมติปีนี้สองศูนย์สองสี่ใช่ไหมหารด้วยสี่ถ้าหารลงตัวแปลว่าปีนั้นเดือนกุมภาจะมียี่สิบเก้าวัน ถ้าหารไม่ลงตัวก็มียี่สิบแปดวันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวประวัติตั้งแต่โอ้สมัยซีซ่าสมัยที่เขาสร้างปฏิทินกันนะในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับในกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีดาวย้ายขยับปรับเปลี่ยนสี่ครั้งเหตุการณ์แรกนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาพิจิกนะเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวมีนและตุลนะจะมีการย้ายราศีแล้วได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยมหาอุดเนี่ยหมายถึงมากหมายถึง โอ อาร์ หมายถึงความดีอย่างเงี้ยนะครับโดดเด่นมากเลยเป็นมหาอุดเลยนะเหตุการณ์ที่สองก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นี่ก็เป็นตัวแทนของความมงคลเป็นตัวแทนของโภคทรัพย์เป็นตัวแทนของการใช้ชีวิต ย้ายราศีในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะแล้วได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเนี่ยถ้าดาวมีตำแหน่งคุณภาพแบบนี้นะถือว่าดีมากเลยแล้วดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวเมษนะและก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของลัคนากันอีกนะโดดเด่นมากเลยนะเป็นดาวประจำตัวพฤษภเป็นดาวประจำตัวของตุลเห็นไหมอันนี้โดดเด่นมากนะครับถ้าดาวประจำตัวหรือดาวการเงินเนี่ยได้ตำแหน่งดีๆนะเตรียมสบายใจได้นะ วันที่สิบสามวันเดียวกันนะดาวอาทิตย์ย้ายราศีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วันที่สิบสี่ต่อเนื่องเลยนะดาวพระพุธเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นเทวีโชคนะและช่วงปลายปลายเดือนดาวพระเกตย้ายราศีในวันที่ยี่สิบเก้าคือวันสุดท้ายของเดือนเลยนะฉะนั้นก็จะส่งผลดีต่อทุกลัคนาเลยนะครับดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ ลัคนาเมษกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับชาวลัคนาเมษนะถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะได้ดีตั้งแต่ต้นปีเลยเนื่องจากว่าดาวประจำตัวคือดาวอังคารเนี่ยนะครับจะมีการย้ายราศีตั้งแต่ต้นเดือนคือจะย้ายตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์แล้วพอย้ายแล้วเนี่ยได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาอุดนะคำว่ามหาอุดเนี่ยหมายถึงมาก โอ อาร์ สำเร็จดี ถือเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเลยนะครับในปีนี้เนี่ยนะตั้งแต่ต้นปีเลยโดดเด่นนะแล้วย้ายเข้าสู่เรือนการงานนะตนุไปเป็นกัมมะอยู่ในเรือนการงานฉะนั้นชาวลัคนาเมษเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆเรื่องการงานนะใครที่อยากจะมีแผนอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานแผนอะไรที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนะเดินหน้าทำอะไรบางอย่างบางคนไปเซ็นสัญญาบางคนมีข้อตกลงอะไรต่างๆหลังห้ากุมภาลุยได้เลย ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down นะจะโดดเด่นมากเพราะว่าเป็นจุดสูงสุดที่ดวงชะตามีกำลังมากด้วยนะครับแล้วก็ถึงลัคนาอีกนะมีดาวพฤหัสเนี่ยกุมลัคนาอยู่ เป็นราชาโชคให้กับชาวลัคนาเมษอีกนะครับถือว่าโดดเด่นมากๆนะ แล้วยิ่งไปกว่านั้น กลางเดือนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวพระศุกร์นะเป็นเจ้าเรือนการเงินเป็นเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาเป็นทั้งการเงินเป็นทั้ง หุ้นส่วนคู่ค้านะ ย้ายราศีได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเข้าไปอีกนะเป็นตำแหน่งคุณภาพไปร่วมกับดาวประจำตัวไปร่วมกับดาวอังคารนะฉะนั้นเวลาที่ดาวส่งกำลังดีๆแบบนี้เนี่ยนะก็จะส่งผลดีให้ชาวลัคนาเมษนะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะดีมากเลยทีเดียวบางคนมีโอกาสได้งานใหม่บางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือบางคนมีอาชีพเสริมรายได้เสริมเข้ามานะแล้ววันเดียวกันนะวันวันที่สิบสามเนี่ยดาวอาทิตย์นะย้ายราศีพร้อมกันอีกนะเข้าสู่เรือนลาภะลาภะหมายถึงโอกาสหมายถึงโชคลาภต่างๆนะครับเนี่ยมันก็จะมีความสำเร็จสมปรารถนาเกิดขึ้นในดวงชะตานะแล้วก็ทำให้ ชาวลัคนาเมษเนี่ย มีสิ่งใหม่ๆนะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จสมปรารถนาถ้าได้ฟังอย่างนี้นะชาวลัคนาเมษใครยังไม่ได้เตรียมการยังไม่มีแผนอะไรก็ไปวางแผนนะข้อดีของการรู้เรื่องโหราศาสตร์คือเรารู้จังหวะการเดินของดวงดาวแล้วเราก็ไปวางแผนชีวิตตัวเองนะถ้าอาจารย์บอกว่าดาวจะส่งกำลังอย่างนี้นะเราก็ไปเตรียมการเอ๊ะเราจะตัดสินใจอะไรไหมเราจะทำอะไรเราจะลงมืออะไรหรือเราจะมีอาชีพเสริมรายได้เสริมหรือยังถ้ายังไม่มีก็ไปวางแผนนะ ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับดาวพระพุธนะจะโคจรเสิร์ชเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนลาภะเช่นเดียวกันอีกโอ้โหคราวนี้นะจะส่งผลดีเรื่องการเจรจาการค้าขายการสื่อสารนะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เกิดการเดินทางเกิดการขับเคลื่อนนะตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปเนี่ยนะใครจะเดินทางช่วงหลังวันที่สิบสี่เนี่ยมันก็จะเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะมีอะไรให้ขับเคลื่อนเยอะมีอะไรให้ทำเยอะนะเกิดความเป็นมงคลนะเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะในเดือนนี้ถือว่าดีมากนะครับและวันสุดท้ายดาวพระเกตนะดาวพระเกตก็หมายถึงจิตญาณต่างๆเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาจะย้ายราศีในวันสุดท้ายของเดือนนะแต่ก็จะไปส่งผลให้ในเดือนมีนาตลอดทั้งเดือนนะครับ ตัวเลขสำหรับเสี่ยงโชคในเดือนนี้ของชาวลัคนาเมษนะ หก สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดเลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่ง บทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ